อืม อืมกินเป็นทำไม ตรงไหน มาเด้อครับพี่น้องมาที่นี่ครับมาพอบ้านพาเฮ็ดมื้อนี้เฮาสิพามากินข้าวอยู่ทุ่งนากับบรรยากาศทุ่งนาครับ เนาะบักหลา เอาจานๆเลย มื้อนี้เป็นเมนูเด็กหน่อยครับตำไทย แซ่บๆครับมามามาเด้อครับพี่น้อง เอาเทเทเทเลยลูกเอาเทเทหิวแล้วหิวแล้ว เทเลยเทเลย อันนี้เป็นเอียงกันนะ หัวไก่ดิ นี่เป็นตำไทยกุ้งแห้ง ตำไทยนะครับ โอ้สีสันเนี่ยแดงคืงเลย เอาเข้าไปนี่ก้อนถุง อันนี้ไก่ ไก่ย่างวิเชียร เห็นนะครับ โอ้แซ่บเลย เอาไก่ย่างวิเชียรเฮาเอานี่ละเขาบ่กินเอาเสียนแทนนะครับ จัดเลยเฮา แซ่บๆเนาะ จัดเลยขอซ่อนขอซ่อน เอานี่ซ่อนบักลาเอา
ใส่ช้อน
ตำไทยนะครับตำไทยมามามาครับพี่น้อง อืมตำไทยแซ่บเหมือนกัน โอ้โอ้โอ้ อือหือ นี่เหรอ ตำไทยไหมแซ่บปะ อ่ะไก่ ไก่อย่างมีเช่นน้องมึง ครับ อืม เขาก็ว่าอยากกินตำก็บ่กิน ใกล้ <coughs> ใกล้สิหนาว แต่ว่าก็บ่ได้เชิงกับมาหนาวหรอกครับร่มเย็นดีดี บ่ได้ไก่ย่างวิเชียรย่างตลาดมา นี่เลย อันนี้อะไร ไก่ใต้น้ำ อืม เอาไงเนี่ยเราดู เอาไหนว่าจะกิน ตำไทยไม่กินยังไม่กิน ให้พอตำให้ไหมก็บอกกินตำให้ กิน เขาก็บอกบอกว่ายังพอไปตำปลามันผม แสน้ำกันเด้อครับพี่น้อง อืม ใช่ปะ กินตำเนี้ย พามีนี่ไหม เอาเอิญคนกินเขาแน่ เอิญคนกินเขาแน่ อืม กระอย่างไม่เชื่อม ตำปลานะครับ
โคตรเย็นเลย
ฮะ
โคตรเย็น
ไม่ได้อุ่นไง อืม อืมเรากินกันด้วย ตำเองครับแล้วกัน ตำอยู่หลานขาเลย อืม ตำไทย ไก่ย่าง เอาครับ จัดที่นี่ หนาวไปเนาะครับพี่น้องทางบ้าน อยู่นี่มันก็บ่ได้เชิงกับบ้านหนาวหรอกกำลังเย็นดี กินเอาฟิวซื้อละบรรยากาศ ข้างหน้า อืม แซ่บครับตีแล้วนี่ หึ นี่เห็นนะแก เอานี่พอถุงไปใส่ เอาขยานใส่เหนียว นี่มึงใส่บ่ใส่กระดูกมัน นี่บ่เออใส่หน่ะเนาะ แซ่บครับตีแล้วนี่
ครับ
ไก่ไต่น้ำ อืม ปลาเส้น เห็นไหม ไก่ น้องสาวพ้องนะตรงนี้ด้วย อืม ตำกับเสริม ไก่น้ำปะ ไก่ไม่ลูกเอามา อืม อืมลมกับพัด <coughs> เย็นแต่ซอย อืม ขยะ เด็กมาแล้ว ใช่ครับครับ อืม ตำไทย มันนี่บ่มีเขาเล่นมาเฮา ครับไอ้ไก่ไก่เล่นมา แซ่บบ่ล่ะนี่ หือ ไม่ต้องกินทั้งไห้ แซ่บบ่
แซ่บ
เผ็ดบ่นี่ เผ็ดอยู่เด้ เนาะ เผ็ดจังหน่อยอยู่ มันก็ต้องเผ็ดจังหน่อยหรอกเผ็ดเปรี้ยวเค็มหวาน ตำไทย กุ้งกุ้งแห้ง กินเลยอืม มันก่อนค่อยไปล้างมือทีเดียว กินอิ่มก่อนเดี๋ยวจังไปล้างมือ เอา เอาให้เอาเนื้อไก่เอาอันนั้นมันมีแต่กระดูกไหมลูกกินเอา เงือ อืม อืมกินเป็นเหรอปะ นั่นแหละ อืม มันคือหยังอ่ะ หยังมันอ่ะ
ไม่รู้
หืม ข้อมันเลยนะ กันไกลไหมมีแต่โครงกระดูก <laughs> แซ่บปะ แซ่บปะกินเนาะ เลย ไปแต่น้ำ เผ็ด อืมไม่หรอก <laughs> แซ่บปะกับอยู่บ้านได้กินแซ่บปะกันอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวพี่วนเนาะ อืม ร่มเย็นๆ ฮะ อิ่มไหมยัง
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วก็พอตัว อิ่มแล้วก็เศร้าตัว
เอาละ
เดี๋ยว หาพอกันอิ่มแล้ว มาเด้อยาย ส้มตำ ส้มตำครับกระตัง แต่ว่าตำตำเผ็ดจักหน่อย เผ็ดบ่ล่ะยายกินได้บ่ เนี่ย โอ้อิ่มแล้วเนาะพี่ดัง เนาะพี่น้อง นี่ก็
งง
สวัสดีนะครับอิ่มแล้วเด้อครับพี่น้องนี่ขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใดขอมารับชมรับแชร์ ฝากกดไลค์กดติดตามนะ พ่อบ้านพาทำ อือหือ
ปลาชิมไม่ใช่ปลาดำ
นั่นแหละ มันนี่พามากินตำหุ่งครับ อ่ะวันนี้ก็สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ ไป <coughs> มีกล่องเขา